อัปเดตซิลิโคนที่ดีที่สุดประจำปี 2024 นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ทั้ง 3 ค่ายเนี่ยแข่งกันรุนแรงมากนะครับ เปิดตัวเจ้าแรกก่อนเลยนะครับ คือ Motiva Joy นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยพัฒนาซิลิโคนมานมนานนะครับ แล้วก็มี character อยู่แล้วนะครับของแบรนด์นี้คือความเป็นผิวกำมะหยี่หรือผิวนาโนเนี่ยแหละครับ แล้วก็สร้างความนิ่มที่ดีเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ไม่มีความเป็นริ้ว มันก็เรียกว่าได้ touching ที่คล้ายหน้าอกจริงๆนะฮะ นี่คือ character ที่ชัดเจนของ Motiva Joy นะครับ พอ Joy ออกมานะครับ ตอนนี้อีกบริษัทหนึ่งนะครับจากฝรั่งเศสนะครับ ก็คือบริษัท GC นะครับออกรุ่น Pearl ออกมานะครับ ซึ่งอันนี้ character ใกล้เคียงกับ Joy มากนะครับ จะมีความนิ่มที่ดีกว่าปกติของเขามากนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยคล้ายๆเหมือนผิวกำมะหยี่ หลายๆอย่างสิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้เขาเรียกว่าความผืดหดรั้งเนี่ยมันลดลงนะฮะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ touching ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ สุดท้าย